สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เจ็ดและแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะมาจัดห้องพระหรือหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเถอะค่ะเพราะว่าจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็จะวิ่งเข้ามาหาเรานะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาค่ะคนที่เกิดวันเสาร์วันพฤหัสบดีและก็วันพุธกลางคืนในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะการพูดคุยหรือการยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องไปรับปากรับคำช่วยคนอื่นเนี่ยระมัดระวังค่ะจะตกเป็นภาระของคุณเองส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยยังสะพัดคล่องตัวนะแล้วก็ยังได้เปรียบในเรื่องของการต่อรองต่างๆด้วยเช่นกันสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารแล้วก็วันพุธในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะดวงคุณดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้วก็ในเรื่องของความรักเป็นช่วงที่เหมาะที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับเรื่องงานเนี่ยบอกเลยค่ะว่ายังไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ไม่เหมาะกับในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะอันนี้ต้องรอสักระยะหนึ่งจะดีกว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเตือนกันสักนิดหนึ่งค่ะว่าคนที่เกิดทั้งสามวันเนี่ยอย่าไปในที่ที่มีคนพลุกพล่านมากนักนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยได้สำหรับสีมงคลค่ะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสีน้ำเงินสีเทาแล้วก็สีชมพูเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะจะเป็นเครื่องเงินทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับสีทองก็ได้นิลหรือคริสตัลค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ที่จะสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคลาภนะก็มีเทพทันใจน้องส้มฉุนแล้วก็หลวงพ่อปากแดงที่ทุกท่านสามารถขอพรในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมค่ะหรือใครก็แล้วแต่ที่เกิดในช่วงของเสาร์อาทิตย์นี้นะถ้าเราต้องการทำบุญวันเกิดเพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็ให้เลี้ยงอาหารคนยากจนนะคะหรืออาจจะเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าก็ได้การเติมน้ำมันตะเกียงหรือการทำบุญลงศพอันนี้ส่งตรงนี้นะจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ชีวิตเราเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ส่วนในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยในช่วงนี้นะคะขอให้ในอาหารนั้นมีกล้วยอยู่ด้วยเช่นเค้กกล้วยหอมกล้วยบวชชีอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความราบรื่นได้รับความสะดวกสบายรวมถึงยังสามารถต่อยอดในกิจการต่างๆแล้วก็การเงินก็จะเพิ่มพูนด้วยมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชุดวินเลขที่วางให้ก็จะมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขศูนย์เลขหกเลขห้าเลขแปดเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเก้าสำหรับชุดจับคู่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แล้วในเรื่องของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสี่ เลขสาม เลขแปด เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ด อันนี้ก็เป็นทั้งสองวันเลยนะคะ ทั้งของวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ในการทำบุญแต่ละครั้ง ให้กลับมากรวดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะ อย่างที่อาจารย์รักษณ์บอกนะคะ ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครมีเวลาว่างก็ให้จัดหิ้งพระจัดห้องพระให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้มีโชคลาภเข้าวิ่งมาหาเรา มาพบกันใหม่ค่ะ ครั้งหน้ากับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี เหมือนเช่นเคยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์รักษณ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ